สวัสดีค่ะ นี่วันนี้นะคะ นิวจะมาทำภารกิจตัดผมไทก้าตอนไทก้าหลับกัน คือไทก้าเนี่ย พอเริ่มโตแล้วก็คือไม่ให้แตะต้องผมเลยนะคะ แล้วตอนนี้หน้าม้ามันก็แบบแทงตาไปหมดแล้วค่ะ นิวก็เลยจะมาลองตัดผมไทก้าตอนที่ไทก้าหลับกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือกรรไกรหวีและก็ผ้าอ้อมนะคะ ไว้เก็บผม นิวเอาไทก้านอนแหละ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปดูกัน จะรอดไม่รอด จะเละไม่เละ เป็นอันเรียบร้อยนะคะกับภารกิจ ตัดผมให้ไทก้า เดี๋ยวเรามาดูว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าก็คือเบี้ยวแหละ เบี้ยวแล้วก็แหว่งแล้วก็ คือไม่ดีอะแต่ว่าคือมันก็ดีกว่าให้มันทิ่มตาไทก้านะคะ ไทก้าก็แบบทุกวันนี้นางก็จะชอบแบบ แต่ก็ไม่ยอมให้ตัด ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะ เอาเดี๋ยวเอาแบบว่า ให้ไม่ทิ่มตาไปก่อน เราค่อยค่อยไปแก้ทรงทีหลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปแหละ
แต่มันมามีแหละ
ไทก้า ผมไทก้ามันมีเอาออกให้แล้วนะเมื่อคืน
ยายอ่ะ
นี่มันไม่ทิ่มตาก้าแล้ว มันมีทำให้ตอนก้าหลับ ดูสิ ดีใจไหม เย้ หล่อเลยอะ <laughs> หล่อปะ
อ่ะ
ดีใจไหม
มี
ไทก้าไทก้าหล่อยัง
มีเน่า ทำไมมันมีครับมีเน่า
โอเค sorry <laughs> สบายหัวยัง สบายไหม มันไม่ต้องมาปก
อย่าอย่าทำแบบนั้นสิ
อย่าทำแบบไหน
อย่า อย่าหา
โอเค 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 บ๊ายบาย
อูส
ฮะ
อูส
คูสคืออะไร
อูส
คูสคืออะไรอ่ะ
อูส แปลง แปลง แปลง
สบายหัวไหม
จริงๆมันนั่งตรงนี้
อืมเขาจะให้มามีนั่ง สบายหัวไหม มันไม่จิ้มตาก้าแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับ ตอบมามีสิ ใช่ไหมครับ
ตรงนี้นี่เป็นห้องนอน
หรอ ห้องนอนของเราอเวนเจอร์เหรอ
ห้องนอนเกี่ยวตาว่าเอาไปที่ชา
อืม สุดยอดเลย ขอดูหน่อย อืม ห้องนอนเหล่าอเวนเจอร์ นี่คือของเล่นที่ก้ากำลังชอบเล่นมากเลยตอนนี้ มันคือฐานทัพอเวนเจอร์ใช่ไหม ตึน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  โอ้ ส้มตำหมอเท่าไหร่
แต่ หน้า